สเต็ปการเป็นนายหน้าขายสินค้าออนไลน์มือใหม่มีสเต็ปอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าการเป็นนายหน้าออนไลน์คืออะไรครับ มันคือการหาเงินบนโลกออนไลน์รูปแบบหนึ่งครับ คือคุณแค่ไปเอาสินค้านะครับของพ่อค้าแม่ค้าที่มันอยู่บน Lazada ที่มันอยู่บน Shopee ที่มันอยู่บน TikTok นะครับหยิบมาครับแล้วนำมาโปรโมทผ่านช่องทางที่คุณมี ถ้าคุณมี Facebook คุณก็โปรโมทบน Facebook ถ้าคุณมี YouTube คุณก็โปรโมทบนบน YouTube ถ้าคุณมี ไอ จี คุณก็โปรโมทบน ไอ จี หรือถ้าคุณทำ TikTok อยู่แล้ว คุณก็เอาสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าบน TikTok มาปักตะกร้าบนหน้าช่องของคุณ แล้วคุณก็แนะนำสินค้าเหล่านั้น และถ้าหากว่าคุณแนะนำแล้วมีคนไปซื้อตามนะครับ คุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ เป็นค่านายหน้าไป ซึ่งสินค้านะครับที่คุณสามารถแนะนำได้มีหลากหลายหมวดหมู่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น beauty อิเล็กทรอนิกส์นะครับของใช้ในบ้านและอื่นๆอีกมากมายเลย ดังนั้นวันนี้ครับการเป็นนายหน้าบนโลกออนไลน์สามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีต้นทุนเยอะครับ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยมือเปล่าเลยด้วยซ้ำนะครับ ขอมีแค่มือถือเพียงเครื่องเดียว แล้วก็ไปเอาสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มาเริ่มต้นโปรโมทได้เลย เห็นไหมว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปส่งของ ไม่จำเป็นต้องไปแพ็คของ เพราะหน้าที่เหล่านั้นเป็นหน้าที่ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ หน้าที่ของนายหน้าคือโปรโมทสินค้าเท่านั้น คราวนี้ครับแล้วมีสเต็ปอะไรบ้างสำหรับคนที่เป็นนายหน้ามือใหม่ที่จะต้องทำนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ สเต็ปแรกนะครับที่นายหน้ามือใหม่จะต้องทำนะครับ คุณจะต้องไปสมัครการเป็น Affiliate นะครับกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ หนึ่ง Lazada Affiliate สอง Shopee Affiliate และ สาม เปิดตะกร้า TikTok Shop นะครับที่เป็นแบบนายหน้า และถ้าหากคุณมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนถึงจะสามารถเปิดได้นะครับ ดังนั้นมี สาม แพลตฟอร์มในประเทศไทยหลักๆ ตอนนี้ถ้าคุณอยากจะทำนายหน้านะครับ Lazada Affiliate Shopee Affiliate นะครับแล้วก็ TikTok Shop Creator เป็นแบบนายหน้านั่นเองครับและถ้าคุณไม่รู้นะครับว่าคุณจะไปเปิดสมัครยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คุณไปดูแล้วก็ไปกดที่ลิงก์นะครับเพื่อไปสมัครตามได้เลยนะครับ บอกเลยว่าขั้นตอนแต่ละอันนะครับง่ายมากๆ ในส่วนของ TikTok นะครับอย่าลืมว่าต้องสร้างผู้ติดตามให้ครบในช่องของคุณ หนึ่งพัน คน และคุณจะสามารถเปิดตะกร้าได้นะครับข้อที่สองนะครับคือเมื่อคุณสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับคุณได้รับอนุมัติเข้าร่วมโปรแกรมการเป็นนายหน้าของ Lazada หรือของ Shopee นะครับหรือของ TikTok แล้วนะครับคุณจะต้องรู้ว่าโปรแกรมแต่ละอันเนี่ยครับมันใช้งานยังไง คือหลายๆคนนะมาแล้วเริ่มต้นทำเลยไม่ได้ศึกษาครับว่าเราจะเอาลิงก์จาก Lazada มาโปรโมทยังไง หลายคนหยิบมาลิงก์ผิดลิงก์ผิดมาเลยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ หรือว่าอย่าง Shopee แบบนี้ครับ คุณจะเอาลิงก์จาก Shopee มาโปรโมทยังไง หลายคนหยิบลิงก์ผิดมาก็ไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นครับ หรือแม้แต่ TikTok เองครับ คุณปักตะกร้ายังไงครับ คุณต้องศึกษาว่าการปักตะกร้าปักยังไงนะครับ แล้วมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับที่ไม่ควรทำนะครับ เวลาที่คุณปักตะกร้านั่นเอง ดังนั้นครับ ข้อที่สองคือเรียนรู้ครับว่าวิธีการในการทำแต่ละอันเนี่ยคืออะไรนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับคือเมื่อคุณนะครับได้ลิงก์โปรโมทแต่ละสินค้าแล้วนะครับ คุณก็ต้องไปโปรโมทถูกต้องไหม แต่ถ้าหากว่าคุณไปโปรโมทแล้วคุณไม่มีคนเห็นนะครับแน่นอนว่าคุณก็ทำเงินไม่ได้ ดังนั้นนะครับถ้าคุณทำ Lazada กับ Shopee คุณจะต้องไปโปรโมทผ่านทาง Facebook ผ่านทาง YouTube ผ่านทาง Instagram นะครับสามช่องทางนี้พยายามสร้างผู้ติดตามครับขึ้นมาให้คนเห็นคุณให้ได้นะครับจากคอนเทนต์ที่คุณลง และเมื่อคนเห็นคุณนะครับคุณป้ายยาติดลิงก์นะครับคุณก็จะสามารถทำเงินได้นั่นเอง ในส่วนของ TikTok นะครับคุณสามารถไปลุยในเรื่องของการสร้างผู้ติดตามบน TikTok นะครับและเรียนรู้ครับการทำคลิปวิดีโอครับทำยังไงให้มันหยุดคนอยู่ทำยังไงให้มันเล่าเรื่องแล้วโน้มน้าว และทำยังไงให้มันสามารถป้ายยาได้ครับดังนั้นนะคุณจะต้องศึกษาแล้วว่าโอเคถ้าหากว่าคุณมาเริ่มต้นทำเนี่ยครับโปรโมทลิงก์หรือปักตะกร้าคุณจะต้องทำคอนเทนต์ออกไปยังไงบนแพลตฟอร์มไหนเริ่มศึกษาในขั้นตอนที่สามครับขั้นตอนที่สี่นะครับในการสร้างรายได้ของการเป็นนายหน้าเนี่ยหัวใจสำคัญมันคือเรื่องของเนื้อหาครับดังนั้นนะคุณจะต้องเริ่มไปศึกษาว่าเนื้อหาแบบไหนที่คุณควรลงไปเพื่อทำให้คนสามารถกดไปที่ลิงก์สินค้านะครับและเมื่อคนกดลิงก์สินค้าทำยังไงให้เขาซื้อนะครับคุณจะเล่าเรื่องยังไงซึ่งผมจะให้นะครับหัวใจนะครับประมาณนี้เลยเวลาคุณเริ่มต้นนะครับห้าวิแรกคุณจะต้องสามารถหยุดคนให้อยู่ครับด้วยฮุกอะไรบางอย่างนะครับด้วยการพูดให้มันแบบหยุดคนฟังนะครับด้วยห้าวิแรกอันนี้คือหัวใจสำคัญและเมื่อคุณหยุดคนได้อยู่แล้วนะครับคุณค่อยเล่าถึงนะครับคุณสมบัติของสินค้ามันเข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาอะไรนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกระตุ้นนะครับด้วยเรื่องของราคาโปรโมชั่นต่างๆนั่นเองครับการลงคอนเทนต์นะครับคุณต้องลงแบบสม่ำเสมอนะครับแต่ผมขอฝากไว้นิดนึงว่าพยายามอย่าทำตัวเป็นสแปมครับทำตัวเป็นสแปมคือยังไงคือลงคอนเทนต์นะครับบนหน้า Facebook เนี่ยโอ้โหมีแต่ลิงก์ในการโปรโมทสินค้าลิงก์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 เต็มไปหมดเลยแบบนี้นะครับแน่นอนว่าคนไม่กล้ากดครับเพราะคนคิดว่าเป็นสแปมนั่นเองนะครับหรือแม้แต่ว่าคุณทำช่อง TikTok นะครับแล้วคุณเริ่มต้นจากการถ่ายภาพไม่ค่อยสวยนะครับแล้วคุณก็ถ่ายแต่สินค้าถ่ายแต่สินค้าแล้วมันดูไม่ได้น่าสนใจอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูเป็นช่องที่ไม่น่าสนใจพอมันไม่น่าสนใจเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเขาก็จะไม่กดไปซื้อนั่นเองครับดังนั้นน่ะหัวใจสำคัญของข้อที่สี่คือศึกษาการเล่าเรื่องผ่านทางการทำคอนเทนต์ครับและเน้นย้ำว่าลองไปทำเป็นคอนเทนต์วิดีโอสั้นครับเอ่อสักประมาณสามสิบวินาทีนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่สามารถขายได้แล้วเนาะก็ลองศึกษาเรื่องนี้นะครับอย่างแจ่มชัดนะครับลงไปอีกนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่คุณเนี่ยสามารถที่จะทำคอนเทนต์ได้แล้วนะครับคุณก็ต้องเริ่มลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับจนเริ่มเห็นผลลัพธ์นั่นเองและคุณพอเริ่มเห็นผลลัพธ์เริ่มเห็นแบบทิศทางอะไรต่างๆนะครับคุณค่อย double down ครับเริ่มแบบทำคอนเทนต์ในสิ่งสิ่งนั้นที่คุณขายเนี่ยเพิ่มลงไปเพิ่มลงไปอีกนะครับให้มันทวีคูณผลลัพธ์ขึ้นมายิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลายคนฟังมาอาจจะรู้สึกว่าทำไมขั้นตอนมันดูแบบง่ายๆจังเลยสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าแต่ละขั้นตอนนะครับมันมีรายละเอียดของมันครับซึ่งคุณสามารถไปศึกษาแต่ละขั้นตอนเนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอนะที่ผมแบบมีสอนเอาไว้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย วิธีการเหล่านี้เฮ้ยมันน่าสนใจจังเลยอยากสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า Affiliate นั่นเองนะครับผมมีคอร์สออนไลน์นะครับที่ชื่อว่า Affiliate ทำเงินจากคลิปสั้นด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับคอร์สนี้นะครับจะสอนแบบ step by step สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยนะครับใครที่อยากเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้าขายสินค้าออนไลน์ไปเริ่มต้นในคอร์สนี้ได้เลยนะเพราะสิ่งที่ผมสอนมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมจะสอนเรื่องของ Affiliate ครับปูพื้นฐานเลยว่าโอเค Affiliate คืออะไรนะครับเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งแจ่มชัดไปเลยแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อความแตกต่างของแต่ละแพลตฟอร์มมันคืออะไรนะครับสองครับผมจะสอนให้ทุกคนนะครับรู้จักวิธีการโปรโมทผ่านทาง Lazada โปรโมทผ่านทาง Shopee และโปรโมทผ่านทาง TikTok นั่นเองครับคุณจะรู้สามแพลตฟอร์มเลยนะถ้าหากคุณเรียนคอร์สนี้นะครับคุ้มมากๆเลยนะครับสามนะครับคุณจะได้เรียนรู้ว่าเวลาที่คุณนะครับมาเป็นนายหน้าเนี่ยคุณจะต้องเลือกสินค้าแบบไหนนะครับผมจะให้เทคนิคในการเลือกสินค้าครับพอคุณเลือกสินค้าได้แล้วนะครับขั้นตอนถัดไปคือการทำคอนเทนต์นั่นเองซึ่งหลายๆคนนะติดตรงนี้คือทำคอนเทนต์ออกมาแล้วทำไมมันถึงทำไม่ได้สักทีมันถึงขายไม่ได้สักทีเพราะหลายคนอาจจะทำคอนเทนต์แล้วไม่โดนใจผู้คนหรือบางคนทำคอนเทนต์แล้วมันมีแต่คอนเทนต์ขาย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 จนคนเบื่อครับซึ่งวันนี้คุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับจากการทำให้คนไว้วางใจในตัวคุณนะครับเมื่อคนไว้วางใจเชื่อใจแล้วเมื่อคุณขายคุณจะขายได้นะครับดังนั้นการทำคอนเทนต์นะครับคุณเรียนในคอร์สนี้คุณจะทำคอนเทนต์เป็น step by step by step ครับทำให้คนไว้วางใจนะครับเริ่มรู้สึกใจอ่อนและสุดท้ายป้ายยาครับให้คนซื้อนะครับดังนั้นไปเรียนคอร์สเนี้ยคุณได้สเต็ปการทำคอนเทนต์ไปเลยนะครับราคาปกติของคอร์สนี้นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครดูมาจากคลิปนี้นะครับ ได้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ทัก ไลน์ แอดไปเลยนะครับ ที่ แอท เค อาร์ ยู เค ยู เอ็น นะครับ แคปภาพนี้ส่งไปนะครับ แล้วบอกว่าสนใจนะครับ คอร์ส Affiliate นะครับ หรือส่งภาพไปได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีคนตอบนะครับ แล้วคุณก็เข้าเรียนนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนจากวิดีโอครับ เรียนง่ายมากๆนะครับ ผมเรียบเรียง episode ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ความยาวรวมๆเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงกับเนื้อหาแน่นๆนะครับมั่นใจว่านะครับคุณเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้นะครับยังไงนะครับคุณได้รับผลลัพธ์ได้คืนค่าคอร์สผมมั่นใจมากนะครับเพราะว่ามันมีเทคนิคหลายๆอันนะครับที่คุณทำได้เลยแบบง่ายๆฟรีๆนะครับเอาลองไปทำกันนะครับเนาะหวังว่าจะได้เจอกันบนคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับทุกคนใครยังไม่กดติดตามกันกด subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับผม Kru Kun ครับสอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับเจอกันครับสวัสดีครับ